เอาข้าวเหนียวครับ ซี่โครงหมูครับ แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรกุ้ยช่ายครับ
ขอบคุณครับ ว้าว ก็คือตัวน้ำจิ้มนี่แหละเพราะว่ารู้สึกไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ จะเป็นแบบเอกลักษณ์ประจำหาดใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเราจะมากินร้านแต่เตี้ยมโชคดีที่จะเป็นร้านชื่อดังของอำเภอหาดใหญ่เลยนะครับ ทุกคนอันนี้เป็นสาขา2นะครับ
Wow!
เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันนะครับ
ก็คำว่าแต่เตี้ยมที่คนภาคใต้เรียกกันนะครับก็จะคล้ายเคียงกับคำว่าติ่มซำที่เรารู้จักกันนั่นเองก็คือพวกขนมจีบฮะเก๋าสาหร่ายหน้ากุ้งต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครมาอำเภอหาดใหญ่นะครับร้านโชคดีแต่เตี้ยมเป็นร้านที่ไม่ควรพลาดที่จะมาทานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเขาก็จะมีเมนูให้เลือกแบบหลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ทำการหยิบทั้งหมดที่เราอยากทานเนี่ยวางใส่ถาดเอาไว้แล้วก็บอกเลขโต๊ะพนักงานเขาก็จะเอาไปนึ่งมาให้นะครับหลังจากนั้นก็จะเอามาเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ
ก็ร้านนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นร้านชื่อดังนะครับก็ช่วงเช้าเนี่ยก็คือบางทีต้องรอคิวประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเลยนะครับร้านเปิดตั้งแต่ 6:30 นจนถึงตอนเที่ยงนะครับใครที่มาแล้วก็มารับบัตรคิวก่อนแล้วก็ยืนรอหน้าร้านนะครับ ก็นอกจากติ่มซำแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือบะกุ๊ดเต๋นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปประกอบให้ตรงนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราไม่กินเครื่องในนะครับเขาจะสั่งเป็นแบบ กระดูกซี่โครงหมูล้วนได้นะครับ
รอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงในที่สุดเราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับ เย้
เอาขนมจีบกุ้งครับขนมจีบกุ้งหนึ่งฮะเก๋าหนึ่ง
แล้วก็ เอาข้าวเหนียวครับ ซี่โครงหมูครับ แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรกุ้ยช่ายครับ
ระหว่างที่รอเขานึ่งแต่เตี้ยมนะครับเราจะไปสั่งอย่างอื่นกันต่อกันเลย
สั่งบะกุ๊ดเต๋หน่อยครับเอาถ้วยเล็กอะครับ โต๊ะ14ครับไม่เอาเครื่องในเลยใส่แต่ซี่โครงกับตัวเห็ดอย่างเดียวนะครับ อะไรนะครับ ฟองเต้าหู้เอาใช่ไม่เอาเครื่องในอย่างเดียวขอบคุณครับ ครับสั่งน้ำหน่อยครับมีอันไหนโต๊ะ14ครับมีอันไหนที่มันไม่หวานเลยได้บ้าง หรือมีแค่ชาจีนร้อนอย่างเดียว ได้ไม่เป็นไรงั้นเอาชาจีนร้อนก็ได้ครับแล้วก็น้ำแข็ง2เลยแล้วกัน คนเดียวครับใช่ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ว้าว
ก็เดี๋ยวระหว่างรอให้ติ่มซำมาเสิร์ฟนะครับ เราจะมากินตัวบักกุเตกันก่อนนะครับทุกคน โอ้ ก็คือจะบอกว่าจริงแล้วอาหารที่เป็นของขึ้นชื่อของร้านโชคดีแต่เตี้ยมเนี่ยก็คือตัว บักกุเตอันนี้นะครับ เพราะว่าพ่อผมชอบกินมากมากตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบเขาให้แบบซี่โครงหมูเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันก่อนนะครับทุกคน ก็คือน้ำของที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบ รสชาติมันจะเข้มข้นมากๆนะคือไปกินที่ไหนก็ไม่มีที่ไหนทำเหมือนนะครับทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆนั่นแบบ กลมกล่อมกำลังดีแล้วก็หอมสดชื่นมากๆนะครับกินกี่ทีก็ไม่เคยเบื่อเลยนะเวลากลับมาหาดใหญ่นะครับ
Wow!
อร่อย แล้วก็ติ่มซำเรามาเสิร์ฟแล้วนะครับ
ซึ่งเขาก็จะมีเป็นที่คีบมาให้นะครับ เพราะว่าตัวถาดเนี่ยร้อนมากๆ แต่คือถ้ามากินกับป๊าเนี่ยแบบป๊าคือใช้มือหยิบตลอดเลยนะครับ
ตอนนี้อาหารของเราก็มาเสิร์ฟหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรับประทานอาหารกันแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าติ่มซำหรือแต่เตี้ยมของที่นี่นะครับ ที่เป็นความแตกต่างกับแบบอำเภอหรือจังหวัดอื่นเลยนะครับ ก็คือตัวน้ำจิ้มนี่แหละเพราะว่ารู้สึกไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ จะเป็นแบบเอกลักษณ์ประจำหาดใหญ่เลยนะครับ คือน้ำจิ้มจะแบบออกข้นๆหน่อยแล้วรสชาติก็คือแบบ อธิบายไม่ถูกทุกคนต้องมาลองนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่เตี้ยมของหาดใหญ่เนี่ยคือห้ามพลาดนะครับ ซึ่งร้านโชคดีแต่เตี้ยมนี้นะครับ ก็คือครอบครัวของผมเนี่ยมากินตั้งแต่สมัยแบบยังอยู่ประถมอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็คือแบบตั้งแต่สาขาแรกที่เขายังเป็นแค่ร้านเล็กๆนะครับ ตอนนี้สาขาแรกเขาก็ทำใหญ่โตเป็นถนน2ฝั่งแล้วนะครับ แล้วก็สาขา2เนี่ยก็เปิดมาได้สักจำไม่ได้แล้ว 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็ใหญ่โตแล้วก็คนเยอะทุกสาขานะครับ อ้าวเรามีคุณแม่โผล่มากินด้วยนะครับทุกคน จะบอกว่าโชคดีมากนะทุกคนที่หมาม่าโผล่มาเพราะว่ากำลังคิดว่าสั่งมาเพลินนะครับกินไม่น่าหมด <laughs> กำลังว่าจะห่อกลับบ้านพอดี ซื้อมาถ่ายคอนเทนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็รู้สึกว่า กินไม่หมดซะแล้ว ตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับแต่ไม่เหลือเลย ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมดแล้วเลยเพราะมาม่าโผล่มานะครับ ก็เดี๋ยวก็เหลือคิดเงินนะครับ ก็นี่ตรงทางนี้เขาก็จะมีบอกเลยว่าติ่มซำแต่ละถาดเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือทุกเมนูของติ่มซำคือจะเป็นราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ 23 บาทก็ 46 69 92 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปคิดเงินกัน
ราคาต่างๆดูได้จากตรงนี้นะครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ มันโอนพร้อมเพย์ได้ใช่ไหมหรือว่า อ๋อเป็น QR
300
300นี่ได้ลดไป 9 บาทนะครับ จาก 309 เหลือ 300 พอดี <laughs> โอเค ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ จบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ร้านหน้าครับ บ๊ายบาย จากไว้กับมาม่านั่งเล่นโทรศัพท์ด้วย เป็นคุณแม่บ๊ายบายกล้องหน่อย